ในรอบนี้เรามาทำความรู้จักกับแชมเปี้ยนในเกม League of Legends กัน ซึ่งเขาก็ยังเป็นแชมเปี้ยนที่มีบทบาทในซีรีส์ Arcane อีกด้วยอย่าง Singed เพราะนี่คือ Villain Story และในคลิปนี้ผมจะเล่าเหมือนกับบอวิกเลย คือจะเริ่มจาก League of Legends Universe แล้วก็ไปยังซีรีส์ Arcane ชายผู้มีชื่อว่าซิง Singed หรือว่า Singed ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเรียกว่า Singed ละกัน มันเรียกง่ายดี Singed เขาเป็นชายบ้าดีเดือดและวิกลจริตและเข้าใจได้ยาก ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักกันไปทั่วของโลกรูนเทอร่าในนาม Singed Singed นั้นเขาเริ่มต้นชีวิตของเขาด้วยเหมือนกับสามัญชนทั่วไปในเมืองพิวโทเวอร์ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กนั้น Singed เขาก็ได้ฉายแววอัจฉริยะและขี้สงสัยไปเรื่อย ซึ่งหลักการและการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆในโลกแห่งธรรมชาตินั้นมันทำให้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจ ซึ่งมาส่งผลให้เขานั้นกลายเป็นนักเรียนทุนแห่งมหาวิทยาลัยแห่งเมืองพิวโทเวอร์อันทรงเกียรติ และเพียงไม่นานนักความปราดเปรื่องของเขานั้นก็ได้ประจักษ์การวิจัยของ Singed ในสาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินั้นเป็นผลที่น่าประทับใจอย่างมาก ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำไป แต่กลับกันเขาพบว่าความสนใจของชาวเมืองพิวโทเวอร์นั้นกลับถูกเบี่ยงเบนไปตั้งแต่มีการค้นพบเฮสเทค ซึ่ง Singed เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนนอกที่มองเห็นว่าเวทมนต์นั้นเป็นแค่เครื่องค้ำจุน ซึ่งในเวลาต่อมานั้นเขาก็กลายเป็นจอมวิจารณ์ที่พร้อมจะแฉเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เขามองว่าเป็นเพียงแค่กระแสนิยมใหม่ๆ และถึงอย่างนั้น Singed เขาก็จะทำการศึกษาเกี่ยวกับเคมีและการเล่นแร่แปรธาตุต่อไป แต่ก็ดูเหมือนว่าความพยายามและความทุ่มเทของเขานั้นจะเป็นเพียงแค่เรื่องตลกสำหรับนักวิชาการเท่านั้น ซึ่งเวลาต่อมาไม่นานนักทุนวิจัยของเขาก็ได้หมดลง และเขาก็ได้ถูกบังคับให้ออกจากมหาวิทยาลัยและออกจากเมืองพิวโทเวอร์ Singed นั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากไปใช้ชีวิตในในเมืองซอน ซึ่งโชคยังดีที่ Singed นั้นก็สามารถหางานได้อย่างว่องไว ซึ่งจะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเคมีที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ใหม่ ซึ่ง Singed นั้นก็ไม่รอช้าเขาได้ใช้ความสามารถของเขานั้นบริการลูกค้าที่ไร้ศีลธรรมของเขา อย่างเช่นการเสริมประสิทธิภาพให้กับมนุษย์สัตว์หรือแม้กระทั่งการผสมทั้งสองสายพันธุ์เข้าด้วยกัน ซึ่งมันทำให้ Singed นั้นมีสาขาเพิ่มมากขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยการที่เขานั้นอยู่กับสารเคมีมากเกินไป มันจึงทำให้ร่างกายของเขานั้นทรุดโทรมอย่างมาก และเมื่อ Singed รู้แบบนั้นเขาจึงคิดสร้างสารเคมีที่จะทำการกระตุ้นเพื่อทำให้เขานั้นกระฉับกระเฉงตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้เขานั้นสามารถทำงานได้เป็นหลาย ๆ สัปดาห์ ในเวลาต่อมานั้นชื่อเสียงของ Singed ก็ได้ไปเข้าหูของผู้บัญชาการชาวนอกซัสคนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งนางผู้นี้นั้นก็ได้ทำการจ้างให้ Singed นั้นสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ปิดฉากสงครามกับไอโอเนียได้ และนางเขาจะทำให้ Singed นั้นกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ซึ่ง Singed เขาก็ได้ทำการประดิษฐ์เปลวเพลิงที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุขึ้นมา ซึ่งเปลวเพลิงนี้ก็มีความไม่คงที่ลุกลามได้ง่ายและน่าหวาดกลัวที่สุด และเมื่อถูกนำไปใช้ในไอโอเนียเพื่อต่อสู้กับศัตรูของน็อกซัสมันก็ได้สำแดงฤทธิ์ขึ้นมา โดยที่เปลวไฟนี้ได้ทำการลุกลามไปทั่วด้วยความร้อนและมันจะสามารถทำให้หินแตกได้เลย เปลวไฟนี้ได้ทำการลุกลามไปทั่วจนกระทั่งไม่มีสิ่งใดเติบโตในบริเวณนั้นได้อีกต่อไป ในหลายปีต่อมานั้น Singed เขาได้คิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาคือการทดลองการรวมร่างของสัตว์มนุษย์และเครื่องจักรขึ้นมา ซึ่ง Singed ก็ไม่รอช้าเขาได้ทำการจับหนูทดลองหนึ่งตัวและได้เริ่มทำการทดลอง ซึ่งการทดลองครั้งนี้ไม่ทำให้ใบหน้าของเขานั้นมีผ้าพันแผลสกปรกรัดอยู่ไว้ตลอดเวลา และเจ้าสัตว์ทดลองตัวนี้นั้นก็ได้ทำการหนีออกจากห้องทดลองไปและทำการวิ่งเตร่ๆอยู่ในเมืองซอน ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Singed นั้นเขาก็จะไม่สนใจด้วยซ้ำ เพราะว่า Singed นั้นเขาคือผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ในการทำลายล้างชีวิตอยู่แล้วยังไงล่ะ ต่อมาเรามาดูข้อมูลใน Arcane กัน Singed หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือนักเคมีผู้บ้าคลั่ง เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชาญฉลาดและลึกลับที่สุดในเมืองซอน Singed นั้นเขาจะทำงานอยู่บนขอบเขตของความศีลธรรม ขยายขอบเขตวิทยาศาสตร์โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา ซึ่งการที่เขาแสวงหาความรู้และนวัตกรรมอย่างไม่ลดละว่าจะทำให้เขานั้นเป็นทั้งอัจฉริยะและเป็นผู้ทำลายล้าง ในช่วงหนึ่งของชีวิตของเขานั้นเขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อว่าคอลินเลเวก ในช่วงวัยรุ่นของเขานั้นเขาเป็นที่รู้จักจากการทำงานให้กับไฮเมอร์นิงเกอร์ ซึ่งเลเวกนั้นเขาก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งในเวลาต่อมานั้นลูกสาวเขาก็ได้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเลเวกนั้นเขาได้ทำการหมกมุ่นอยู่กับการรักษาลูกสาวของเขาอย่างมาก ซึ่งเขาก็ได้ทุ่มเทงานวิจัยทั้งหมดเพื่อให้ลูกสาวของเขานั้นฟื้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ดูว่าศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์นั้นก็จะเห็นด้วยกับการกระทำของเขา ซึ่งอย่างไรก็ตามในที่สุดทั้งสองนั้นก็ได้แยกทางกัน โดยที่เรเวกนั้นได้ทำการออกจากเมืองพิวเทเวอร์และได้เปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นชื่อ Singed และไปอยู่ในเมืองซอน ซึ่งในซีรีส์ Arcane นั้น Singed เขาจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างชิมเมอร์ ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์สูงและเป็นสารเสพติดที่จะทำให้ผู้ใช้นั้นแข็งแกร่งและมีความยืดหยุ่นทางร่างกายขึ้น และเพื่อที่จะพัฒนาสารเคมีนี้ Singed ได้ทำการทดลองอย่างกว้างขวางโดยการใช้การทดลองจากมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ความหลงใหลในการใช้วิทยาการและชีววิทยาทำให้เขานั้นใช้สิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าริโอ ซึ่งเป็นสัตว์หายากที่มีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง Singed พยายามที่ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติทางชีววิทยาของริโอเพื่อไขความลับของสิ่งมีชีวิตและการเปลี่ยนแปลง โดยการเสียสละสุขภาพของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ความหลงใหลนี้เน้นย้ำถึงความเชื่อของเขา ที่ว่าความก้าวหน้านั้นต้องอาศัยความเสียสละ ซึ่งเป็นธีมที่กำหนดลักษณะนิสัยของเขา ซึ่งในเวลาต่อมานั้น Singed เขาก็ได้ร่วมมือกับซิลโก้ ซึ่งพวกเขานั้นมีวิสัยทัศน์เดียวกันคือต้องการเสริมพลังให้กับเมืองซอน แม้ว่าจะใช้วิธีการทำลายล้างก็ตาม Singed นั้นได้ทำการมอบชิมเมอร์ให้กับซิลโก้ ซึ่งจะเป็นรากฐานของการก้าวหน้าของอำนาจของซิลโก้ แต่อย่างไรก็ตามแรงจูงใจของ Singed นั้นไปไกลกว่าความภักดี เขามองว่างานของเขานั้นเป็นเส้นทางที่จำเป็นในการทำความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่ามันจะนำพาความโกลาหลให้กับเมืองซอนก็ตาม หลายปีผ่านไปหลังจากที่ซิลโก้นั้นได้ทำการครองเมืองใต้ดินเรียบร้อยแล้ว วิกเตอร์ก็ได้มาหา Singed ซึ่งสาเหตุที่วิกเตอร์มาหา Singed นั่นก็คือเขาต้องการหาวิธีรักษาอาการป่วยของเขา ซึ่ง Singed ก็ได้ทำการให้ชิมเมอร์กับวิกเตอร์ไป ในเวลาต่อมาหลังจากที่จิงส์นั้นต่อสู้กับเอ็กโคบนสะพาน เธอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างมาก ซิลโก้เขาจึงนำพาร่างของจิงส์นั้นมาให้ Singed รักษา ซึ่ง Singed นั้นเขาก็ยอมรักษา แต่ก่อนที่จะรักษานั้น Singed ได้ทำการวางยาสลบให้กับซิลโก้ไป เพื่อที่ไม่ให้ซิลโก้นั้นเห็นความทุกข์ทรมานของจิงส์ในระหว่างการรักษา และเมื่อ Singed นั้นรักษาจิงส์เสร็จแล้ว เธอก็ได้วิ่งหนีออกไป ส่วนซิลโก้นั้นเมื่อเขาฟื้นเขาก็ได้ถามกับ Singed ว่าจิงส์อยู่ไหน ซึ่ง Singed ก็ได้ตอบกลับไปสั้นๆง่ายว่าเขารักษาเธอให้เรียบร้อยแล้ว และหลังจากที่ซิลโก้นั้นเสียชีวิตไปแล้ว Singed เขาก็เริ่มทำการทดลองกับร่างแวนเดอร์ ซึ่งแวนเดอร์ในตอนนี้นั้นเขาก็อยู่ในห้องทดลอง ซึ่ง Singed นั้นเขาจะทำการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าวอร์วิกขึ้นมา ซึ่งต่อมาใน Arcane ที่ซีซั่นสองนั้นเราจะได้เห็นว่า Singed นั้นก็ได้เข้าป่าไปฟาร์ม creep มาร์ควูฟ และเขาก็ได้ทำการนำเอาซากของมาร์ควูฟนั้นมารวมกับแวนเดอร์ จนกระทั่งเขาทำสำเร็จเขาสามารถรวมร่างแวนเดอร์รวมกับมาร์ควูฟได้จนกลายเป็นวอร์วิกขึ้นมา ซึ่ง Singed นั้นก็ได้เปิดประเดิมให้วอร์วิกนั้นเข้าไปโจมตีในคุกของเมืองพิวโทเวอร์ ซึ่งในระหว่างนั้น Singed เขาก็อยู่ในคุกด้วยเช่นกัน แต่เขาก็ไม่ยอมออกมาเพราะรู้ว่าวอร์วิกกำลังจะมาโจมตีที่นี่ มันจึงทำให้ผู้บัญชาการแคทลีนและเอมเบซ่านั้นเจอ Singed ในคุก และพวกเธอนั้นก็ได้รู้ว่า Singed นี่แหละคือคนที่สร้างวอร์วิกขึ้นมา ซึ่ง Singed เขาก็ได้อธิบายว่าสาเหตุที่เขาต้องสร้างวอร์วิกขึ้นมานั้นคือการทดลองอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้ลูกสาวของเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซึ่งแอมเบซ่าเมื่อเธอรู้แบบนั้น เธอจึงทำข้อตกลงกับ Singed ขึ้น โดยที่ Singed นั้นต้องเสริมพละกำลังให้กับเหล่ากองทัพของเธอ ซึ่ง Singed นั้นเขาก็ยอมทำตามแต่โดยดี จนกระทั่งในตอนจบนั้นแอมเบซ่าเธอก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเมืองพิวโทเวอร์และได้ถอยทัพไป ส่วนตัวของเอมเบซ่านั้นเธอก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งมาทำให้ Singed นั้นเขาไม่มีพันธะต่อใครอีกต่อไป ซึ่งสุดท้ายในตอนจบแล้วลูกสาวของเขาอย่างโอเรนาก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูด้านบุคลิกของ Singed กันดีกว่า Singed นั้นดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่เย็นชาอย่างมาก แต่ที่จริงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนไร้หัวใจเสมอไป เพราะเมื่อก่อนนั้นเขาก็ยังมีความใจดีอยู่ เนื่องจากเขานั้นต้องการการทดลองเขาเพื่อช่วยผู้คนได้ อย่างเช่นตอนที่เขานั้นได้ทำการช่วยเหลือวิกเตอร์จากการรักษาโรคของเขา และ Singed เขายังแสดงให้เห็นว่าเขานั้นรักลูกสาวของเขาอย่างมาก และด้วยความเป็นพ่อที่รักลูกสาวอย่างมากนั้น เขาจึงทำการวางยาสลบซิลโก้เพื่อไม่ให้เขานั้นเห็นจิงส์ทุกข์ทรมานตอนที่เขารักษา และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Singed นักเคมีผู้บ้าคลั่ง ถ้ามีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดเพียงใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on.
I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.